ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะได้เอาติ๊บข้าวมาขายเนาะค่ะ โฆษณาขายติ๊บข้าวมื้อนี้กะ <laughs> ผู้ใดสนจิตสนใจก็มาสั่งได้เนาะค่ะ ช่วงปีใหม่เนาะค่ะ หรือว่าก่อนปีใหม่อาจจะขึ้นวันที่ 30 เนาะค่ะ เพื่อสนจิตสนใจก็สั่งได้เนาะค่ะ จะมีติ๊บข้าว ติ๊บใหญ่ ติ๊บขนาดกลาง และก็ขนาดเล็กเนาะค่ะ ก็มีเลขปานเลยเนาะค่ะ ก็พอเสื้อบาทบ้านเฮาเนี่ย ติ๊บเสื้อบาทบ้านเฮาหั้นละเนาะ ติ๊บน้อยกะ ค่ะ ราคากะกันเองเนาะค่ะ ไม่แพงมากค่ะ ผู้ใดสนจิตสนใจก็ไปซื้อนะคะ เฮือนยายห้วยกะออม บ้านนาปุ้งค่ะพี่น้อง ผู้ใดอันต้องการจะเฮอส่งสินค้าก็ส่งเฮอได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะทักบอกอันราคาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ผู้ใดสนจิตสนใจก็ทักเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะบอกราคาเนาะค่ะ สอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวจะรวมคิดค่าส่งทั้งหมดเนาะค่ะ เป็นราคาเท่าไหร่กะทักเข้ามาถามได้ค่ะ อันนี้นะ ผู้ใดสนใจกะเฮือนยายห้วยกะออมเนาะค่ะ ช่วงปีใหม่ อันนี้กะช่วงปีใหม่เนาะค่ะ ผู้ใดจะได้กะไปเด้อค่ะ เฮือนยายห้วยกะออมเนาะค่ะ บ้านนาปุ้งค่ะ อันนี้กะติ๊บข้าวเนาะค่ะ ที่สานแล้วแล้วนะคะ แต่มีทันได้ประกอบเป็นติ๊บเนาะค่ะ อันนี้ก็คือติ๊บข้าวที่ข้อยสานเนาะค่ะพี่น้องนะ สานเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ประกอบเนาะค่ะ ยังไม่ตัดขี้เตาะออก <laughs> ไม่ได้ตัดขี้เตาะออกอะ ว่าง่ายๆกันนะ ขี้เตาะอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง นะ แค่เฮาตัดออกมา รูปร่างลักษณะหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เด้อเทออัน ค่ะว่าเตรียมเผอเตรียมตู้ สานตู้ สานผะเหลือเสิร์เนาะค่ะ ตู้ติ๊บเนาะค่ะ ก่อนที่จะแล้ว แล้วก็เอาไปอูดเนาะค่ะ นำไปอูดแล้วก็มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบติ๊บข้าวเลยค่ะ เสร็จแบบสมบูรณ์เนาะค่ะ ผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ เฮือนยายห้วยกะออม ช่วงปีใหม่เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดสนจิตสนใจอัน บ่ อันสนจิตสนใจจะเฮอส่งกะ สินค้าก็พร้อมส่งเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสงสัยผะเหลือกะทักถามราคาได้เนาะค่ะ สอบถามได้นะคะ ค่ะ ซั่นกะพอส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ